เรื่องนี้ขอขยายความเลยเพราะว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยผมคิดว่าน่าจะต้องติดตามกันต่อเพราะว่าน่าจะเป็นเรื่องที่หลายคน
โอ้
ผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆคนนะฮะ
ใช่ ค่ะ
คือเป็นเรื่องราวของสาวคนหนึ่งที่เขาซื้อรถยนต์มานะครับผมแล้วก็ไปทำเคลมสีที่ศูนย์ก่อนผ่านไปไม่กี่วันเนี่ยศูนย์ก็แจ้งว่าเกิดอุบัติเหตุแต่ว่าอุบัติเหตุเนี่ยเกิดขึ้นจากทีมงานหรือพนักงานของศูนย์นะฮะ
โอ้โฮ
ซึ่งงานนี้เนี่ยเจ้าของรถนะครับผมหรือว่าสาวคนที่ไปซื้อรถคันนี้มาเนี่ยเขาก็อยากจะได้คันใหม่นะฮะเพราะว่าสภาพเนี่ยมันเบอร์นี้คุณผู้ชม
ยับเลยอะทั้งหน้าทั้งหลังอะ
เพ จอยากดังเดี๋ยวจัดให้เนี่ยพี่ฝนเขาบอกว่าเรื่องราวอุบัติเหตุเนี่ยนะฮะก็คือลูกค้าคนนี้เขาส่งรถเข้าไปเคลมทำสีนะฮะแต่ว่ารถเนี่ยพังเรื่องเนี่ยมันมีอยู่ว่าพอไปเคลมสีที่ศูนย์บริการแห่งหนึ่งในจังหวัดนครราชสีมาคือซื้อรถแล้วก็เข้าบริการที่นี่มาตลอดนะฮะเนื่องจากพนักงานที่ศูนย์นี้เนี่ยเคยเอารถไปถอยชนกับคันอื่นมาก่อนหน้านั้นนะฮะก็
อืม ค่ะ
เขาก็ศูนย์เขาก็ยินดีรับผิดชอบทำสีใหม่ให้ก็เลยไม่ได้ส่งเคลมในวันเกิดเหตุแต่ว่าล่าสุดนี่ไปเข้าใหม่ครั้งหนึ่งในวันที่
อืม ค่ะ
29 กรกฎาคมที่ผ่านมานะฮะแล้วก็กำหนดรับรถ 1 สิงหาคมที่ผ่านมา วันที่ 30 กรกฎาคม ศูนย์เนี่ยโทรแจ้งว่ารถเกิดอุบัติเหตุครับโดนชนท้ายก็ส่งรูปมาให้ดูปรากฏว่าไอ้คำว่ารถโดนชนท้ายเนี่ย รถมันเหมือนไปโดนอัดก๊อปปี้มาพี่
ใช่ เพราะว่าดูจากสภาพแล้วคือมันไม่ใช่แค่การชนท้ายนะ คือข้างหน้าก็ยับเหมือนกัน ข้างหลังก็ยับเหมือนกัน เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาไปทำอีท่าไหนเหมือนกันพี่เต๋ออุบัติเหตุครั้งนี้ค่ะ นี่พอถ้าเราเป็นเจ้าของรถนะ ศูนย์ส่งรถแบบนี้มานะ ส่งรูปมาแบบนี้คือก็ล้มทั้งยืนเหมือนกันนะคะ
ล้มทั้งยืนนะ
ใช่ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราไม่ได้เป็นคนทำอะ
ครับผม
เราเอาแค่ส่งรถไปเคลมสีอะแต่รูปที่ได้กลับมากลายเป็นโหยับยุยี่แบบนี้เลยพี่เต๋อ
กลับมาแบบนี้นี่ช็อกมากเหมือนกันนะซึ่ง
ช็อกช็อกเหมือนกัน
คือทางเจ้าของเองนี่เขาก็มีการยื่นข้อเสนอไปทางศูนย์นะฮะว่าจะขอเงินค่าเยียวยาแล้วก็ค่าเสื่อมรวมไปถึงค่าทำขวัญค่าเสียเวลา
อืม
นะฮะก็ยื่นไป 30,000 บาทเพิ่มจากอันนี้ไม่ใช่อันนี้เนี่ยเป็นทางศูนย์ยื่นให้
ค่ะ ศูนย์อืม
ทางศูนย์เนี่ยนะฮะบอกลูกค้าว่าจะยื่นข้อเสนอเนี้ย
อืม ค่ะ
30,000 บาทเนี่ยจะเป็นค่าเสื่อมค่าทำขวัญค่าเสียเวลาแล้วก็เพิ่มวารันตีให้2 ปีแล้วก็ซ่อมรถนั้นเนี่ยประกันชั้นหนึ่งจะเป็นคนจัดการ
อืม
อันนี้ทางศูนย์จะรับผิดชอบเท่านี้นะฮะ
อะฮะ เท่านี้
30,000 บาท
30,000 cover ทุกอย่าง แล้วก็มี warranty ให้2ปี ส่วนการซ่อมอะศูนย์แทบจะไม่ได้ดูแลหรือรับผิดชอบนะ
30,000 บาทนี่
เพราะว่าทางซ่อมเนี่ยคือให้ประกันชั้นหนึ่งเป็นผู้ดูแลด้วยนะ
30,000 บาทนี่กระโปรงหน้ารถได้ไหมฮะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเออแต่ทางผู้หญิงค่ะทางเจ้าของรถเขาก็ยื่นข้อเสนอกลับไปแต่โดนปฏิเสธนะเดี๋ยวเรามาฟังกันดีกว่านะคะว่าข้อเสนอ3ข้อที่ทางเจ้าของรถยื่นกับทางศูนย์มีอะไรบ้างนะคะข้อ1ค่ะก็คืออยากจะให้ศูนย์เนี่ยเปลี่ยนรถคันใหม่ให้เลยนะเนื่องจากสภาพรถก็คือพังยับเยินมากตามสภาพที่คุณผู้ชมได้เห็นตามภาพนี้เลยนะคะแล้วก็
แต่เห็นทางน้อง ก็ยื่นข้อเสนอกลับไป ครับ ครับ ครับ
เพราะว่าเขาซื้อรถคันนี้มาเนี่ยแล้วก็จ่ายเงินผ่อนไปประมาณ16งวดเท่านั้นเลขไมล์เนี่ยก็เกือบจะ
อืม
18,000 ก็คือขับไม่เท่าไหร่เอง
อืม ก็ถือว่ายังน้อยพี่
ยังน้อยอยู่นะคะแล้วก็เป็นตัวรองท็อปด้วยนะคะอันนี้คือข้อเสนอข้อแรกนะคะข้อ2ค่ะก็คือให้ศูนย์เนี่ยนำรถคันที่พังไปจัดการหลังบ้านเอง
ครับ ครับ
ไปจัดการเรื่องไฟแนนซ์นะคะแล้วก็คืนเงินดาวกับเงินผ่อนมา 16 งวด
อืม อา ก็คืนเงินมาให้หมด
คืนเงินมาให้หมด
ฉันจะไปซื้อรถรุ่นใหม่รถหรือจะเปลี่ยนยี่ห้อไปเลยก็เรื่องของฉันแล้วกัน
ใช่ คันนี้ ฉันจะไม่เอาละอะไรเงี้ยเธอให้ศูนย์เนี่ยไปจัดการหลังบ้านมาแล้วก็แค่เอาเงินดาวกับเงินผ่อน16งวดมาให้ฉันไม่ได้ต้องการอะไรมากกว่านั้นละนะคะ
อา ครับผม ครับ ครับผม
แล้วก็ข้อ3นะคะข้อเสนอที่ยื่นให้กับทางศูนย์ก็คือว่าถ้าถักว่าทางศูนย์ยืนยันว่าจะซ่อมรถให้จริงนะคะเธอก็ขอค่าเสื่อมของรถนะคะค่าเสียเวลาแล้วก็ค่าเสียสุขภาพจิตนะคะเป็นเงินทั้งหมด
อืม ครับ
500,000 บาท
อืม
นะคะอันนี้เราว่ามันก็ make sense นะพี่เต๋อเพราะว่าคือเราไม่ได้เป็นคนก่ออุบัติเหตุนี้มาเราก็ไม่ได้อยากให้รถที่เราของแบบรถที่เรารักอ่ะ
ครับ ครับๆอืม
มีแบบเหมือนตำหนิหรืออะไรถึงแม้ว่ารถอ่ะชนหนักขนาดนี้คุณผู้ชมซ่อมมายังไงอ่ะมันก็ไม่เหมือนเดิมเนาะ
ครับ ไม่เหมือนเดิมโดยเฉพาะอะหลายคนก็รู้กันนะครับผมในกรณีที่รถเกิดอุบัติเหตุ โครงของรถเราเรียกว่าแชสซีเนี่ยนะครับคือถ้ามันมีชนหน้าชนหลังไปเมื่อไหร่แล้วมันทำให้เสียสมดุลของตัวโครงรถเนี่ยขับยังไงมันก็ไม่เหมือนเดิม
ค่ะ ไม่เหมือนเดิมจริงๆแล้วนี่เขาเป็นรถใหม่อย่างป้ายแดงอยู่เลยนะคะผ่อนมาประมาณ16งวดเท่านั้น
ครับ
นะคะอันนี้น่าเห็นใจ
เนี่ย เออก็เขาก็มาขอความคิดเห็นจากคนใน Social ด้วยนะครับผมว่าข้อเสนอที่สุดท้ายน้องเขาบอกว่ายื่นกลับไปให้ศูนย์ซ่อมเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ศูนย์
มันคุ้มหรือเปล่า
เบื้องต้นนะศูนย์ปฏิเสธก่อนนะ
เออ
3ข้อนั้นนะที่น้องเขายื่นไปนะคะศูนย์ปฏิเสธมาแล้วก็บอกว่าจะจ่าย
ครับ
30,000 แล้วก็มีวารันตี2ปีให้นะคะคือเราอันนี้เราก็ต้องให้ชาวเน็ตเขาเป็นแบบลองออกความคิดเห็นดูซิว่ายังไงถึงจะเหมาะสมนะคะแต่จริงๆแล้วทางเจ้าของรถนะเขาก็มีถึง3ข้อเสนอนะให้กับทางศูนย์ยังไงก็ตามก็ขอให้จบลงได้ด้วยดีเคลียร์ได้ลงตัว
ครับผม ครับ อืม เรารอ ความคืบหน้าของข่าวนี้เพราะว่าน่าสนใจมากๆเพราะว่าในกรณีแบบนี้เนี่ยถ้ามันเกิดเหตุขึ้นมาแล้วเนี่ยมันจะได้เป็นกรณีศึกษา
ใช่แล้ว ใช
สำหรับคนที่จะได้ซื้อรถในอนาคตต่อไปด้วย
่ ถูกต้องค่ะเนาะอันนี้เราก็ต้องติดตามข่าวกันต่อไปนะคะยังไม่มีบทสรุปออกมานะคะว่าทางศูนย์จะจัดการกับเคสนี้ยังไงนะคะ
นะฮะ ครับผมแต่ว่าถ้าเป็นเราเราก็รู้สึกว่าต้องเปลี่ยนคัน
ค่ะยังไงก็ เนาะ
เปลี่ยนคันให้เขาไปเถอะ
ความรู้สึกมันไม่เหมือนเดิมแล้วอ่ะแล้วมันไม่ใช่อุบัติเหตุที่เราเกิดก่อขึ้นนะที่เห็นพังยับยับเนี่ยเราไม่ได้เป็นคนขับไปพังนะ
อืม ครับ อืม
เนาะ
เนาะ
ก็เป็นกำลังใจให้กับ <laughs> เขาเคลียร์กันได้ลงตัวแล้วกันนะจ๊ะ
อาครับผม